สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ
วันนี้มาพบกับผมฟอร์ดณภัทร Channel นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้ผมพา ทุกท่านนะครับมาชมรถ Next Gen Everest Sport นะครับคันนี้เลยนะครับ ด้านหลังผมเลยนะครับ เป็นสี Sedona เลยนะครับ เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับคันนี้นะครับสี Sedona เลยนะครับ
เพิ่ม 12,000 บาท
ราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ 1,464,000 บาทนะครับ ก็ จะมีแพ็กเกจเสริมนะครับ ในส่วนของตัวออปชั่นต่างหากนะครับ ที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อีก 60,000 บาทนะครับอันนั้นเดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะครับ ในส่วนแพ็กเกจเสริมที่หลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Everest คันนี้นะครับ เป็น Everest Sport นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ คันนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนรอบคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมกันนะครับ ผมไปกันเลยครับ ครับผมในส่วนของเจ้า Everest นะครับเป็น Everest Sport นะครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับจะจองรถในรุ่นของ Everest Sport นะครับก็สามารถนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0625369554 นะครับในส่วนของเพจและ Facebook นะครับก็จะเป็น Ford Pro แรงทีมออนไลน์นะครับลูกค้าสามารถนะครับเข้าไปดูและอัปเดตข้อมูลนะครับใน ช่องทางของทางเพจและ Facebook ได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับ ผมนะครับฟอร์ดณภัทร Channel นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะครับของ ช่อง YouTube ผมนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ